สวัสดีครับพบกับผมคำนพคาวหวานชาแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาทำยำปลากระป๋องนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากนะครับใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็ทานได้แล้วนะครับแซ่บแน่ๆเมนูนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับทำเองได้ง่ายๆทำกินได้ทั้งครอบครัวนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาปรุงรสกันเลยนะครับผงปรุงรสปลายช้อนนะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับ ก็ตามใจชอบเลยนะครับความเปรี้ยวนะครับ ตามด้วยปลากระป๋อง1กระป๋องนะครับ ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะครับ จากนั้นเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมนิดนึงนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง กลมกล่อมครับกำลังดีเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับยำปลากระป๋องเรานะครับก็ยำได้ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับได้ทานแซ่บแน่ๆครับเมนูแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ